สวัสดีครับ คลิปนี้ชื่อว่าการออกแบบตัวอักษรเพื่อการโฆษณาด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator นะครับ เราก็มาเริ่มต้นที่หน้า Artboard เนี่ยนะครับ คลิกที่หน้า Artboard นะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า New Artboard นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือสร้างสี่เหลี่ยม Rectangle Tool นะครับ กด Alternate ค้างไว้คลิกหนึ่งครั้งนะครับป้อนค่า หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ นั้นเราก็วางให้มันอยู่ตรงกลางหน้า Artboard นี้ที่จะเลือกมาที่ Windows นะครับ มาที่คำว่า Gradient แล้วก็มาที่คำว่า Windows นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Color มาด้วยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ พี่จะขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนสีนะครับ สมมติเราต้องการเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เราก็มาคลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสีเอานะครับ พี่จะเปลี่ยนสักประมาณแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ให้มันเป็นเป็นแบบนี้ไปนะครับ ต้องการสีอย่างนี้โอเคแล้วนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้วนะครับ พี่จะเริ่มต้นจากไปเลือกที่เครื่องมือ Ellipse Tool นะครับ เลือกสร้างวงรีมานะครับ สักสามวง แบบนี้นะครับสำหรับตรงนี้สำหรับคลิกที่ background นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า object นะครับ มาที่คำว่า lock lock selection นะครับ เพื่อสะดวกในการทำงาน หลังจากนั้นพี่จะเลือกทั้งสามอันนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีประมาณสีประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาที่คำว่า Windows นะครับ มาที่คำว่า Pathfinder ครับ แล้วก็จะสร้างก้อนเมฆนะครับ ถ้ามันแยกกันอยู่แบบนี้นะครับ ในการเปลี่ยนสีแต่ละครั้ง มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกัน เราต้องเลือกทีละอัน หรือไม่ก็ต้องเลือกแบบนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสีในครั้งเดียว แต่นี้พี่จะรวมมันเป็นก้อนเดียวกันนะครับ ด้วยการมาที่ Pathfinder แล้วก็ select เลือกทั้งสามอันนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Unite เนี่ยนะครับ ตอนนี้มันจะกลายเป็นอันเดียวกันแล้วนะครับ อันนี้พี่ก็จะเลือกขยายขึ้นมานิดหนึ่ง เลือกวางให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ จากนั้นพี่ก็จะนำคำว่าลดกระหน่ำมานะครับ ว่าลดกลดกระหน่ำพี่จะใช้สีแดงนะครับ สีแดง จากนั้นก็ Control Shift O เป็นการ Create Outline นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด Control C Control V ตัวนี้มาไว้ข้างนอกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็เลือกที่ตัวอักษรนี้นะครับ มาที่คำว่า Edit Copy แล้วก็เลือกที่คำว่า Edit Paste in Front นะครับ จากนั้นก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็ย่อ ตัวที่เรา Copy ไว้ แล้วก็เลื่อนมา พี่จะเลื่อนให้มันอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณตรงกลางนี้ ตัวนี้จะเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ เอาสีส้มแล้วกันนะจากนั้นก็เลือกทั้งสองวัตถุนะครับ กดชิปค้างไว้ ก็เลือกทั้งสองวัตถุนะครับ เลือกอันนี้ไว้ก่อนแล้ว แล้วก็มากดชิปค้างไว้ แล้วก็กดอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็มาที่คำว่า Object นะครับ Blend Blend Option นะครับ มาที่คำว่า Specify Step ตรงนี้พี่เลือกป้อนค่าที่ สามร้อย ก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่คำว่า Object อย่างเดิมนะครับ Blend Make ครับ มันก็จะได้ตัวหนังสือประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่เราต้อง Copy ตัวนี้เอาไว้ ก็เพราะว่ามันมองแล้วมันมองไม่ค่อยออกใช่ไหมครับ ว่ามันอ่านว่าอะไร เราก็เมื่อเสร็จแล้วเราก็ยกตัวนี้ไปครับ ไปวาง วางแล้วพี่จะเปลี่ยนสีตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ก็ได้ตัวหนังสือมาหนึ่งตัวแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มาคำว่าลดแรงแซงหน้าฝนนะครับ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V Ctrl A แล้วก็ Ctrl Shift เครื่องหมายสามเหลี่ยมที่ชี้ไปทางขวานะครับ เพื่อเป็นการเพิ่ม point นะครับ แล้วก็ Ctrl Shift C เป็นการวางให้อยู่ center นะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกให้ลงมาข้างล่าง เลือกฟอนต์เป็นฟอนต์โบครับ จากนั้นพี่ก็จะมาทำการเพิ่มนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวสีแดงนะครับ พี่จะเลือกสีแดงก่อนนะครับ ตัวหนังสือเป็นสีแดง หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่คำว่า Windows มาเลือกคำว่า Appearance นะครับ เลือก Appearance แล้วก็มาที่ Windows แล้วกลับมาเลือกคำว่า Stroke นี่นะครับ พี่จะ ตอนแรกก็มาที่คำว่า Appearance เนี่ยนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงสามเหลี่ยมคว่ำๆเนี่ยนะครับ เลือกคำว่า Add New Stroke เนี่ยครับ เลือก Add New Stroke แล้ว ตรงนี้นะครับ พี่จะเลือกเพิ่ม point เป็น สิบสี่ point สิบสี่ point เลือกเพิ่มเป็นสีฟ้านะครับ stroke เป็นสีฟ้าครับ ที่มันมองไม่เห็นก็เพราะว่าพื้นมันอยู่ข้างล่าง เราต้องดึง stroke ให้มาอยู่ข้างล่าง fill นี่นะครับ ส่วน fill เราก็เลือกเป็นสีแดงนะครับนะมันก็จะมองเห็น fill แล้วแต่นี้สีฟ้า เราก็จะ stroke สีฟ้ามันก็จะไปกลืนกับ background สีเงินนะครับ เราจะเพิ่ม stroke อีกนะครับ ก็ด้วยการมาที่ Appearance เนี่ยนะครับ Appearance แล้วก็ Add New Stroke เนี่ยนะครับ ดึงอันนี้ลงมาไว้ข้างล่างนี้ครับ เพิ่มตรงนี้เป็น ยี่สิบ point ยี่สิบ point นะครับ เลือกเป็นสีขาว เพิ่มให้มันหนาๆหน่อยครับ เป็นถ้าสี่สิบที่ให้เอาคำว่า stroke มานะครับ ที่ต้องการเนี่ยพอเราเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดเป็นเหลี่ยม มันเป็นขอบเหลี่ยมๆ ซึ่งก็ไม่สวยนะครับ เราต้องเลือกพวกนี้ให้เป็นมนๆแบบนี้ เราแคปแล้วก็เราจอยอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้พวกเหลี่ยมๆมันก็จะหายไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ พี่ขอเปลี่ยนเป็นสามสิบนะครับ สามสิบหลังจากนั้นเราก็มาเพิ่ม stroke ก็มาที่ตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมคว่ำๆ add a new stroke แล้วก็เลือกให้มันมาอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เลื่อนตรงนี้ครับ ให้มันมาอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง stroke สองอันนี้ข้างแล้วก็เพิ่มเป็น สี่สิบ point ตรงนี้เพิ่มเป็น สี่สิบ point เส้นจะเลือกเป็นสีดำครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความเด่นนะครับ ทีนี้มันจะมีหยดน้ำฝน สำหรับหยดน้ำฝนนี้เราก็เลือกมาที่ Pen Tool เนี่ยนะครับ เลือก Pen Tool มาสร้างเส้นนะครับ คลิกสร้างเส้นหนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้มันใหญ่โตมโหฬาร เรามากำหนดเส้นเอาสักประมาณ แปด point fill ไม่เอานะครับ เอาแต่ stroke อย่างเดียว stroke เป็นสีขาว ตรงนี้พี่จะเลือกรูปแบบของเส้น เรามาเลือกรูปแบบของเส้นได้จากตรงนี้นะครับ จะเลือกรูปแบบของเส้นเป็นแบบนี้ จะเลือกแบบแบบนี้หรืออีกแบบหนึ่งเป็นเอาแบบนี้ดีกว่าครับ อืม พี่ก็จะเลือกวางนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V ครับ แล้วก็ V ไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เราก็เลือกปรับแต่งเอานะครับ สั้นบ้างยาวบ้างนั้นพี่ก็จะเลือกอันนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ Ctrl C Ctrl V นะครับ การเลือกครั้งเดียวเอามาวางไว้ประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้จะขอเลือก มันไปทับตัวหนังสือนะครับ ก็จะขอวางแบบนี้นะครับเราก็เลือกให้สีมันไม่เท่ากันนะครับ พี่ก็จะไปเลือกที่ opacity นะครับ ตรงนี้พี่จะเลือกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างบนก็เช่นกันครับ ตรงนี้ ก็จะเลือกสัก ห้าสิบ หลังจากนั้นพี่ก็จะมาที่เครื่องมือ Pen Tool นะครับ เลือก Pen Tool มานะครับเลือกสร้างเส้นเส้นครับ สร้างแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นพี่ก็จะเลือกสร้างตรงนี้ที่สัก สิบสี่ point แล้วก็เลือกรูปแบบ ของเราแคปกับ corner แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นเส้นประนะครับ เลือกรูปแบบของเส้น แบบ แบบนี้ นะครับ เลือกเส้นเป็นสีเหลืองนะครับ นะครับ เราจะเลือก จะปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่เรานะครับตรงนี้พี่จะเลือก opacity แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเป็นลูกเล่นเฉยๆนะครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ออกแบบตัวอักษรเพื่อการโฆษณา นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ yura555 ด้วยนะครับสวัสดีครับ